เช็คหน่อย
หมายเลข
หมายเลขสิบสี่ครับ อ่าก้าวมาข้างหน้าเลยก้าวมาข้างหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ คนที่สองนะครับ
ได้แก่
คนที่สองนะครับ
หมายเลข
ห้าครับ อ้าวตกใจตกใจไม่รู้ตัว
หมายเลขห้า
แม่ผมอยากจะประกาศผิดจริงๆเลย อ่ะต่อไปเลยด้วยความรวดเร็ว
ค่ะหมายเลข
ให้น้องแพรให้น้องแพรประกาศบ้าง
หมายเลขต่อไปนะคะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข
หมายเลข สิบค่ะ
เอ้ อ่าได้สามคนแล้วนะครับได้สามคนแล้วอ่ะคนที่สี่เลยดีกว่า คนที่สี่นะครับ คือหมายเลข
หมายเล
สวัสดีจ้าทุกท่าน
ข
วันนี้เรา
หมายเลขเก้าครับ
กำลังให้ทุกคนออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้ามา
อ่าได้ชายหญิงสองคู่นะครับเหลือชายหญิงอีกแค่คู่เดียวนะครับ
ระวังหนังเกะ
อาจจะประกาศหญิงหรือชายก่อนดี
คือจะหายไป
อ่าประกาศหญิงก่อนนะครับ
เลือดฝาดจะกลับมา
ประกาศหญิงก่อนนะ
เด้งเด้ง
ได้แก่
สมอง
หมายเลข หมายเลข สิบสามครับ
และหมายเลขสุดท้าย
ห้า แท็กซี่อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็ว
คนสุดท้ายแล้วนะครับคนสุดท้ายฝ่ายชาย
โบกสะบัดแขนโบก
แน่นอนเพลงนี้หมายเลขสองครับ อ่ะขอให้ผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับยืนยืนชิดด้านซ้ายของเวทีก่อนนะครับ
ลาลาลา
รวมรวมกลุ่มยืนชิดด้านซ้ายของเวทีก่อนเลย
ลา
รวมรวมรวมชิดด้านซ้ายก่อนเลยครับไปไปด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวเราจะมอบของรางวัลให้
ถ้าเรียกท่า
ให้แก่อ่าผู้ที่
จับเจ้านี้บิดเอวไปด้วย
เหลือนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับขอตัวแทนของรุ่นที่เจ็ดครับหนึ่งหนึ่งท่านนะครับขึ้นมอบของรางวัลให้น้องหน่อยครับ
บิด บิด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  บิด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 
อ่าเชิญด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลย
ลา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 
อ่ะ รางวัลครับรางวัลครับรางวัลเต็มเลย ไปเลยครับไปเลยครับวนวนรับเลยครับวนรับเลยครับ
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น
พี่พี่ยืนก่อนครับ มอบทุกคนครับมอบทุกคนครับ
ปั่นปั่นปั่น
ไปเลยครับไปเลยครับไปต่อเลยครับต่อเลยครับ
ปั่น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  ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบินปั่นโบกในวัน
ครับไม่ต้องเสียใจนะครับผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบก็ได้ของรางวัลทุกคนนะครับ
ไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปรารถนา
อาขยับเข้ามาเลยครับถอยหลังขยับมาเลยครับขยับขยับขยับมาทางนี้ครับแล้วก็วนไปเลยครับวนรับไปเลย วนเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับรับรับแล้วลงเวทีเลยครับรับพี่ครับพี่ครับ รับ ให้หมดเลยครับพี่ให้หมดเลย พี่ไม่อยู่ไม่ค่อยติดเวทีเท่าไหร่ อ่าลงเวทีเลยครับลงเวทีเลยครับ อ่ารับตรงนี้เลยครับรับตรงนี้เลยครับ สติเถอะสติเถอะ